ครับ จริงๆเนี่ยพี่
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ
ครับพี่
ก็คือเรื่องของเมื่อวันที่หกพฤศจิกาที่ผ่านมาเออใช่หกพฤศจิกาที่ผ่านมานี่เองนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้มีการ
ครับ
จัดแถลงข่าวขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมานะครับก็คือเป็นการแถลงข่าวโครงการหนาวนี้ที่โคราช นะครับเพื่อเป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เข้ามารวมทั้ง แจกแจงปฏิทินท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมาของเราในช่วงฤดู high season ตรงนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาคมกราคมกุมภาไปจนถึงมีนานู่นเนี่ย นะครับว่าเรามีปฏิทินท่องเที่ยวมีงานอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นในโคราชเพื่อเป็นการบอก ตีฆ้องร้องกล่าวบอกให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบว่าโคราชเราพร้อมนะที่จะเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวตามมาตรการของทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับเนี่ยคือเป็นโครงการ
ครับ
หนาวนี้ที่โคราชนะครับเป็นปฏิทินท่องเที่ยวของเดือนพฤศจิกาธันวาคมกราคมกุมภานะครับมีนาจนถึงนะครับที่เขาทำกันมานะครับอันนี้ก็เป็นปฏิทินคร่าวๆนะ
ก็ ปีนี้ปีนี้น่าจะหนาวด้วยนะพี่ตู่
น่าจะเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้น
ปีนี้ แต่จะจะกี่วันก็ว่ากันไปนะครับ
เออก็ว่ากันไปนะฮะเวลาจัด
เออ ครับ
พอเริ่มจัดงานทีไรมันเลิกหนาวทุกทีระหว่างเตรียมงานนี่หนาวจะตายช่วงระหว่างเตรียมงานไปยืนอยู่กลางสนามกลางแจ้งจัดงานเนี่ยโอ้ยหนาวสั่นพอถึงวันจัดงานเปี้ยงโอ้โหเหงื่อแตกโชกเลยทุกปีไม่รู้เป็นอะไร
คือ เฮ้ย แต่ปีแต่
นะครับก็อันที่เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไปดูเอาตอนนี้กำลังสื่อกำลังไปทั่วทั่วนะครับมีมีหลายงานมากนะครับทั้งที่วังน้ำเขียวทั้งที่ปากช่องทั้งที่พิมายทั้งที่
ครับ
ปักธงชัย นะครับแล้วก็แม้กระทั่งในเมืองเองนะครับต่างๆพวกนี้แต่นี้ผมจะเมนชั่นถึงกิจกรรมของหอการค้าในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนี้เหมือนกันนะครับที่เรามีทั้งหมดอยู่ประมาณสี่ สี่กิจกรรมที่จะเกิดขึ้น
ครับ
โดยหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับภาคส่วนของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดนครราชสีมาท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับแล้วก็ทาง พาณิชย์จังหวัดนครราชสีมานะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นมาที่ที่ทางหอการค้าเราจะเป็นผู้ดำเนินการจัดนะครับงานแรกเลย
ครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจัดไปแล้วงานเอ่อ
ครับ
เที่ยว เที่ยวกินพักฮักโคราชคือมันหมดไปแล้วเนาะ นะครับเราใช้ว่าเที่ยวกินพักฮักโคราช
ครับ
นะครับก็คือเป็นการนำผู้ประกอบการทางด้านแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารวิสาหกิจชุมชนที่ขายของฝากต่างๆเนี่ยมาออกบูธที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมาซึ่งได้รับความกรุณาจากทาง คุณสุริยานะครับทางผู้จัดการห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลของเราเนี่ยนะครับให้ให้พื้นที่นะครับจัดงานเราก็เชิญผู้ประกอบการออกมาแล้วก็เป็นการขายแพ็กเกจท่องเที่ยวขายแพ็กเกจที่พักแพ็กเกจ ร้านอาหารแพ็กเกจคูปองอาหารของโรงแรมต่างๆพวกนี้นะครับก็มีรายการพิเศษมากมาย นะครับก็ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปพอสมควรนะครับและท่านผู้ว่าก็ถือเอางานนี้เหมือนกันนะฮะงานกินเที่ยวกินเที่ยวพักฮักโคราชเนี่ยเป็นงานแถลงข่าวเมื่อวันที่หกคือเราจัดงานวันที่หนึ่งพฤศจิกาแต่ท่านผู้ว่าก็ใช้พื้นที่ของงานของเราการจัดงานของเราที่เซ็นทรัลเนี่ยเป็นงานแถลงข่าวด้วยนะครับในวันที่หก
ครับ
งานแถลงข่าวหนาวนี้ที่โคราชเนี่ยนะครับนั่นคืองานที่หนึ่งนะครับงานที่สองถัดมาที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสี่ธันวา หนึ่งถึงสี่ธันวาเนี่ยนะครับจะเกิดงาน เทศกาลอาหารย่างด้านดาดของดีสามสิบสองอำเภอนะครับที่บริเวณสวนลักสวนลักก็คือด้านสวนที่อยู่ด้านขวามือของยะโม ขวามือไหมใช่ขวามือของยะโมสวนรักนะครับบริเวณสวนรักตรงนั้นน่ะนะครับจะจัดเป็นงานเทศกาลอาหารย่างด้านดาดของดีสามสิบสองอำเภอแต่ตรงเนี้ยยังบอกท่านผู้ชมว่าอย่าไปสับสนกับงาน
ครับ
Thailand บี บี คิว Festival นะครับเทศกาลอาหารย่างตรงนั้นไม่ใช่อันนี้เป็นมินิ นะครับเป็นขนาดมินินะครับเป็นขนาดมินิซึ่งได้
อืม
รับการสนับสนุนการร่วมกันจัดงานกับทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับรวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับในการที่จะร่วมกันจัดงานระดับของดีสามสิบสองอำเภอเนี่ยก็จะมีของดีประจำอำเภอต่างๆสามสิบสองอำเภอมาเอ่อมาจับจ่ายใช้สอยกันมาโชว์ให้ดูมาแสดงให้ดูนะครับแล้วก็มาขายสินค้าด้วยรวมทั้งวันนี้เปิดข่าวดีด้วยว่าได้รับการประสานงานจากทางห้างสีไทยซุปเปอร์แวร์ด้วยนะที่โคราชเราคุณหนึ่งคุณเกียรติว่าเขาจะมาออกงานในบูธงานนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาสีไทยมาเนี่ยมันก็จะมีเรามีของของลดราคาบ้างของอะไรบ้างที่ก็มาลดราคาไปนี้ก็ก็ฝากให้ใครใครสนใจนะครับในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสี่ธันวานะครับบริเวณสวนรักนะครับสวนรักที่ข้างๆยะโมของเรานี่เอง
ครับ ครับ ครับ
มีการแสดงด้วยนะไม่ใช่ว่าช้อปปิ้งอย่างเดียวนะมีการแสดงดนตรีทั้งสี่คืนเลยนะ คุณเกียกวันนั้นเนี่ย
อื้อฮือ
สี่คืนเลยแล้วก็วันนั้นเขาน่าจะดื่มได้แล้วมั้งคุณเกียกเนาะ
ครับ
ผม ผมก็ไม่ต้องกลับบ้านเลยใช่ไหม สี่ สี่คืน
ไม่ไม่แต่ว่า ห้ามจำหน่ายเขาไม่มีจำหน่าย
ครับ
อ๋อ ต้องพกไป
แต่ถ้าคุณจะดื่มคุณต้องถือไปเอง
อ๋อ เหรอ <laughs>
มี มีแจกไหมพี่?
ใช่ป่ะ
<chuckles>
นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น เป็นงบหลวงต้องบอกว่าเป็นงบราชการจัด เพราะฉะนั้นดื่มสุราแอลกอฮอล์ไม่ได้
ครับ ครับ
แต่คุณถือไปดื่มเขาคงไม่ห้ามคุณมั้ง คุณเจี๊ยบ นะก็เชิญชวนนะครับไปท่องเที่ยวกันการเทศกาลหนังย่างตั้งแต่มีสามสองอำเภอนะครับที่บริเวณสวนรัก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถัดมาครับงานมินิฟูเด็ก มินิฟูเด็กเนี่ยครับนั้นระหว่างวันที่
อืม
สิบสามถึงสิบเก้า ธันวา นะครับ อันเนี้ยจัดที่เซ็นทรัลพลาซ่า
ครับ ครับ
นครราชสีมานะครับ อันนี้อยู่ในปฏิทินท่องเที่ยวด้วยนะครับมินิฟูเด็ก
ครับ ครับ
นะครับที่ก็จะเป็นการจัดงานแสดงการ ออกบูธของผู้จำหน่ายอาหารต่างๆในโคราชรวมทั้งของดีเด่นดังในในภาคอื่นด้วยนะไม่ใช่มีเฉพาะโคราชอย่างเดียวนะอาจจะมีทาง
ครับ
ทางภาคตะวันออกอะไรพวกนี้มาร่วมด้วยนะครับทางจันทบุรีระยองตราดอะไรเนี้ยก็จะมีร้านองร้านอาหารบูธอาหารมาออกงานนี้ด้วย นะครับก็ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งงานครับก็คืองานวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวา อันนี้ก็อยู่ในปฏิทินท่องเที่ยวเหมือนกันนี่ครับงานถนนคนเดิน
ยี่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก
เลยไปไหนล่ะ
พี่
อ่ายี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกธันวา
อายี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกครับ
นะครับงานถนนคนเดินโพกลาง
ครับ
นะครับซึ่งก็จะใช้บริเวณถนนโพกลางช่วงระหว่างแยกเต็กฮะถึงศาลเจ้าแม่ทับทิม
อืม
ใช่ครับ
นะครับเช่นนั้นนะครับก็จัดเป็นถนนคนเดินซึ่ง ก็จะมีร้านขายอาหารอาหารก็จะเน้นเป็นสตรีทฟู้ด นะครับจะเน้นเป็นสตรีทฟู้ดก็เนี่ยมานั่งคนเขารอคอยกันงานนี้กันพอสมควรนะคุณหนึ่งคุณเกียร์
ครับ
เพราะว่ามันเป็นงานที่บรรยากาศบรรยากาศชิวๆอ่ะเดินไปกินไปอ่ะ
ใช่ ๆ
มีโต๊ะให้นั่งเป็นหย่อมๆมีบ้างไม่มีบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เดินซื้อของกลับบ้านกันอะไรกันนะฮะแล้วก็ชาวบ้านละแวกนั้นสองข้างทางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตึกเก่านะเป็นอาคารเก่าโบราณเป็นอาคารเก่าโบราณบ้านไม้เนี่ยนะครับซึ่งก็มาชมมา
ครับ
ดูกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ทางหอการค้าเราจะได้ร่วมดำเนินการจัดอันนี้ร่วมกับทางพาณิชย์จังหวัด
ครับ
พาณิชย์จังหวัดนครราชสีมานะครับร่วมกันจัดงานถนนคนเดินที่โพกลางนะครับถัดไปครับก็จะเป็นงานข้ามปีไปละทีนี้ก็จะเป็นงานเดือนมกรา ชื่องานเนี่ยน่าจะเป็นงาน งานเทศกาล ของตรงๆยังไม่ได้ตั้งชื่อ <laughs> ยังไม่ได้ตั้งชื่องานแต่จะมีบูธที่จะมาร่วมออกงานในงานเนี้ยประมาณร้อยบูธเลยนะ นะครับก็จะเป็นงานแสดงสินค้านั่นแหละนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจก็นำผู้ประกอบการ
ครับ
เอส เอ็ม อี อ่า เอส เอ็ม อี เอส ต่างๆเนี่ยมาออกงานในงานนี้นะครับจะจัดขึ้นที่ศาลากลางนะครับในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มกราคม นะครับก็จะเป็นงานจัดที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาของเราเลยเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นงานที่หอการค้าจะร่วมกันจัดกับทางภาคส่วนภาคีภาคส่วนต่างๆว่าจะเป็นทางภาครัฐนะครับหรือว่าภาคส่วนของหน่วยงานภาคเอกชนต่างๆร่วมกันจัดงานขึ้นมานะครับก็ สี่ห้างานที่จะเกิดขึ้นโดยหอการค้าจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่ก็เป็น
ครับ ครับ
เรื่องปฏิทินท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมาของเราครับ
ได้ พี่ตู่ผมผมอยากพูดอยู่สองสามงานพี่ตู่มีมีงานที่น่าสนใจคือเอ่อในในปฏิทินท่องเที่ยวนะครับที่เห็นเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีอย่างงานบิเนเล่
ครับ โอ้ Thailand Biennale อันนี้งานระดับโลก
อ่า ใช่ครับ Thailand Biennale นี่ก็เป็นงานที่
ครับ
เอ่อ จริง ๆ อะ มัน มันเป็นงานระดับโลกแหละ แต่ว่าต้องบอกว่าปี
อืมอืม
งานเนี้ยมันกระทบเรื่องโควิดมัน มา มาได้พอสมควรแหละ แล้วก็
ครับ
งานนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบมาตอน ณ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นงานมหกรรมศิลปะนานาชาติ ซึ่งตอนเนี้ยนะครับ มีศิลปะจากทั่ว ทั่วประเทศเลยนะพี่ ตอนเนี้ยมีส่งเข้ามาร่วมในงานนี้ อา ก็เดี๋ยวเราลอง
ใช่
เราลองไปดูกันแล้วกันนะครับ ก็
ครับ อันนี้ก็มีมีมีรายละเอียดนิดนึงก็คือจะมีศิลปินจากประมาณ
งาน
สี่สิบ กว่าประเทศนะครับ ที่ส่งเป็นศิลปินจากต่างชาตินะ
ครับ
จากต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามาร่วมทำปฏิปฏิมากรรมผลงานของเขาขึ้นใน
ครับ
สาม แห่ง สาม สามอำเภอด้วยกันนะครับ ก็คืออำเภอเมือง
ครับ
อำเภอปากช่อง
ครับ
แล้วก็อำเภอพิมายนะครับ แล้วเราก็จะมีการเปิดงานขึ้นในวันที่
อา
ห้า ธันวา ก็จะเปิดงานพร้อมกัน สาม สามอำเภอเหมือนกัน ก็คือที่อำเภอเมืองก็คือบริเวณที่บริเวณลานยะโมนะครับตรงลานโอเปร่านะครับ
ครับ
จะเปิดงานตรงนั้นนะครับ แล้วก็อำเภอปากช่องเนี่ยจะเปิดที่บริเวณพระวังของพระองค์เล็กของเรานะครับ พระพระตำหนักทิพย์พิมานนะครับที่เขาใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่พิมายก็จะเปิดที่อุทยานแห่งชาติปราสาทหินปราสาทหินพิมาย
พี่มาย ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามเปิดพร้อมกันเลยทั้งสามแห่ง แล้วก็งานเนี่ยจะจัดยาวไปจนถึง
โอ้
สามสิบเอ็ด มีนา ห้าธันวาคมถึง
ครับ
สามสิบเอ็ด มีนานะครับในสามอำเภอก็จะมีการแสดง
ครับแล้วก็
ส่วนจุดไหนบ้างที่มีการแสดงผลงานประติมากรรมติดตามได้ทางเพจต่างๆของทางจังหวัดนะครับ เพราะมีเยอะ เยอะมาก พูดไม่จบจริงๆ มันเยอะมากประติมากรรมหลายชิ้น
โอ้โฮ ผมเท่า เท่าที่ผมตามเนี่ย ผมว่าน่า น่าสนใจมากนะพี่ งาน งาน Biennale นะครับก็ถ้าเกิดใคร
ครับแล้วก็มีเป็นหลายแห่ง
ใครที่ชอบงานศิลปะก็ตามได้เลย ครับ
ใช่ใช่งานอาร์ตเนี่ยมาดูได้
แล้วก็มีอย่างพวก อ่า เทศกาลหุ่นฟาง อ่า ก็ ก็น่าสนใจ อันนี้ก็จะจัดเหมือนมันไม่ได้เปิดตลอดเนาะ มันก็จะมีเฉพาะเป็นช่วง ๆ นะครับ
ใช่ใช่
อาครับ
เยอะเยอะเยอะเลยไปดูว่าบัญชีท่องเที่ยวโคราชตอนนี้เราจัดกันมาเปิดว่าเมื่อวันเมื่อวันเมื่อสักสองสองที่ที่แล้วนะท่านผู้ว่าก็เชิญภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนเข้าไป แล้วก็เอาไปกรุ๊ปกันว่าใครมีงานอะไร แล้วก็มาจัดเป็นปฏิทินท่องเที่ยวที่ได้ออกมาวันนี้แหละนะครับ ก็ลองไปติดตามดูจาก
ครับ
เว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็คงลงปฏิทินท่องเที่ยวกันหนักเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็อ๋อนี่นี่ขยับขึ้นไปข้างบนนิดนึงครับคุณท็อปอย่าลืมงานเทศกาล Thailand no no ข้างล่างข้างล่างข้างล่างนี่แหละ Thailand บี บีคิว Festival
ฟ้าฟ้าลั่นเออ นี่ ๆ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 
เออ นี่เกือบพูดเกือบลืมพูดถึงให้อีตาขาวไปแล้วเนี่ยครับ
อา
Thailand บี บี คิว Festival นะครับในเทศกาลอาหารย่างที่ทุกคนรอคอย
ครับ
ตอนนี้จะจัดตอนนี้กำหนดขึ้นในจัดในระหว่างที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะครับที่ลานไทยมุงตลาดเซฟวันเหมือนเดิมมาติดตามความยิ่งใหญ่ของปีนี้ครับว่าจะยิ่งใหญ่อลังการตะการตาขนาดไหนนะครับนะครับ
อืม ต้องต้องบอกว่า ปีนี้เป็นมกรานะพี่
มกราเ
มกราครับ
ที่ผมผม
พราะว่า
ผมจะเรียกว่าปีนี้ไม่ได้สิ ต้องบอกว่าครั้งนี้
ครั้งนี้
โอ้ปีปี
ครั้งนี้ปีหน้าใช่ไหม <chuckles> ต้นปีหน้า
เออ ปีนี้ไม่โผล่ปีหน้า <chuckles> ครั้งนี้หนาวนี้เนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นครั้งที่สิบห้าเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยจะมีงานเทศกาลอาหารย่าง
อา
Thailand บี บี คิว สองครั้ง คือต้นปีกับปลายปีเลย เจ๋งไหมเจ๋งไหมล่ะ
<chuckles> งั้นงั้นปีนี้เราไม่มีเทศกาลอาหารย่าง
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าศิลปิน
<laughs>
ศิลปินเด็ด ๆ ทั้งนั้นใช่ไหมครับ ปีเนี้ย
โอ้ยเพียบศิลปินศิลปินตอนนี้ว่างไงคุณเกียก
รอบนี้ <chuckles> อ๋อ <chuckles>
ศิลปินว่าง <laughs> เชิญใครไปมาหมด
ขอ ขอฉันมาขึ้นเถอะ <chuckles>
เชิญใครไปมาหมด นะครับโอเคถ้างั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องปฏิทินท่องเที่ยวเนาะ